อีก quest หนึ่งครับ
สามศูนย์สามเลขสาม
สามศูนย์สามสามศูนย์สามคือภาษาอะไรอ่ะ คือสำเนียงอะไรอ่ะ
สามศูนย์สาม
สามศูนย์สาม
มากูรู้ดิแจ็ค
สามศูนย์สามคือสำเนียงอะไรวะตี
สาม
เนปาลเนปาลแถบใต้ปะ ตอนเนี้ย
แถบอีสานเนปาล
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
สามศูนย์สาม
อ่ะพิมพ์ข้อความมา
สามศูนย์สามอ่ะ
แจ็ควันนี้มึงขับรถเหี้ยที่สุดแล้ว
พี่แจ็คที่ผมให้พี่เติม
ขับรถเนี่ยเนี่ย
อะไร ผมมา location ที่ผมจะนัดไอ้บ๊อบไง สามศูนย์สามป่ะเมื่อกี้
ร้านอาหารอ่ะเออไปร้านอาหารตรงไปดูเลย
ที่โล่งที่โล่งที่โล่ง เล่นที่โล่งเลยนะเวลาเขาคุยกันอะคุยงงคุยงานอะ
ที่โล่ง
ไปสมหน่วงอะไรอะ
ๆตำเลยอ่ะ ตำเลยอ่ะ
สายตึม
ตายตึมเลยอะตายตึมเลยอะตึมเลย
น้ำก็ไม่เว้นแล้วฮ่าฮ่าฮ่า
พี่แต่รั่วๆวะไอ้สัตว์
ตายตึมเลยอะ
ไปน้ำไปก็ได้
ไปไหน ไปไหนว่ายไปไหน ขับรถไปดิถ้าจะว่ายไปอะมานี่ ขับรถไปดิ
ทำไปแล้ว
ที่เราเหยียบเป็นโคลนว่ะที่เคยเหยียบโคลนในที่นี่ครั้งแรกเลย
ว้าวตื่นเต้นจังเลยโอ้ my god
เต้นเต้นเต้น
ว้าว
อะไรเหี้ยนะเขาว่ายน้ำได้จริงนะ
ว้าว
โอ้โหเย่
คุณน้าจะไม่เคยเที่ยวทะเลใช่ไหมครับเนี่ย
เยี่ยมดิเดี๋ยวปั่นแล้วเนี่ยเหี้ยเขาไม่รุ่นอันนี้เรื่องเรื่องนี้มาแล้วนะมึง เขารุ่นน้ำแล้วนะเหี้ยไปปั่นเขาไอ้สัส
เฮ้ยที่นี่ที่ไหนอ่ะไม่เคยมาเลยว่ะเท่ดีว่ะ
ว้าวโอ้ my god
อันต่อไป
โอ้ my god
แต่เขายังไม่ทำลิฟต์เลยครับลิฟต์ยังขึ้นชั้นสองไม่ได้เลย
โอ้ my god
เออว้าว
โอ้ my god
แจ็คไอ้สัตว์หาปั่นได้แจ็ค
โอ้ my god
ไอ้ตีมันจ่ายกูอย่างเร็วเลยว่ะ
ใคร
เมื่อวานเลยที่กูบอกให้มันผ่อนนะ
มันจ่ายว่ามันจ่ายเท่าไหร่
มันจ่ายมาสามล้านห้าแล้วก็ลดสองร้อยโลคันหนึ่ง ไอ้สองร้อยห้าสิบโลคันหนึ่ง
เย้เขาเสียเขาเสีย
นี่มันรวยไปปะ
ธรรมดาปะ
ขอสามล้านได้ป่ะขอสามล้านได้ป่ะ
อาวุธร้าน เจ เค อาวุธลับ เจ เค อ่ะ
ตัวละครลับหรือเปล่าครับ
แอลตัวละครลับมัน มันทับคนอื่นอะดิกูเห็นใครๆเขาพูดตัวละครลับตัวละครลับ ยาวอ่อน
โอ้ my god
อันนี้นายบ๊อบมาใช่ปะ
ใช่ครับ
พักมาเป็นกระบวนนั้นมาอุ้ม
ไม่เป็นไรเนี่ยเราคือเราทันยังไงที่โล่งไงที่โล่งที่โล่ง ขอบคุณสี่สิบห้าบิตครับ ร้านเอ้ยร้านแม่งโคตรใหญ่อะเลยเนี่ยพื้นที่โคตรใหญ่อะดูร้านแม่งเนี่ย
เออ
แค่เนี้ย
มันเป็นมันเป็นร้านอะไรอ่ะ
restaurant ครับหน้าภัตตาคารหรือเปล่าหรือว่าร้านอาหาร
เล restaurant เปล่า
restaurant นี่
ลอง
เลนเนี่ย
มันอ่านว่าลองไง restaurant อ่ะ
ลองก็ L O N G
ไม่ใช่ลองอย่างนั้น
เอ้า restaurant เนี่ย R A N T ก็เลน
อ่ะเลนก็เลนน้องเลยน้อง
เล่นอะไรนะ เล่นอะไรนะ
restaurant
มันบอกว่า restaurant
restaurant ไง
เก่งแล้วเก่งแล้วน้อง
เชื่อกูดิลองลอง restaurant
restaurant
อยู่ต่างประเทศได้ยาวๆอย่างเงี้ย
อเมริกาสี่ปีที่ไปเรียนมา
ใช่
เลยช่วยเหี้ยเลย
โอ้โหด่าโคตรแรงอ่ะเดี๋ยวนี้
เออแต่มันก็อ่านได้นะถ้าแบบคนอ่านภาษาคาราโอเกะอะ
ผมผมเรียนอังกฤษครับผมไม่เรียน ยู เอ
เหี้ย
ยู เอ คืออะไร ยู เอ คืออะไร ไม่ตอบก่อน ยู เอ อะไรอ่ะ United Australia นี้เหรอ
ใช่
ฮะเหรอ
เป็นภาษาเป็นภาษาทางการแล้วเป็นภาษาทางการ
ไอ้เหี้ย
ยู เอ ยู เอ
มึงนี่เหมือนไอ้เซิร์กเลยนะไม่รู้จะเอาความมั่นใจจากไหนมาอ่าน
ภาษาอังกฤษเกรดสิบ
มึงไอ้เซิร์กเนี่ยแบบมีความมั่นใจเต็มล้านอ่ะถูกไม่ถูกไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไปโดนอุ้มได้อีก
ไม่จริงจะบอกว่า ยู เค แต่ว่า A มาก่อนไง A ตัวแรกไง A อยู่ตัวแรกของพยัญชนะอังกฤษไง
ยู เค นี่ย่อมาจากอะไร
Uncle ไง Uncle
คุณลุงเหรอคุณลุงเหรอ
Uncle เนี่ยมันตัว C แจ็ค C L E Uncle อ่ะ
K L E ก็ Uncle เหมือนกันอะ
แล้วมันบอกอยู่ เว้ย ยู เอ อี
นี่นี่ตีอันนี้ลมหนาวลมหนาวลมหนาว ฟังยังฟังยัง
สั่งสั่งแล้วเดี๋ยวลมหนาวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเดี๋ยวตอนเช้า ไอ้บ๊อบมาเพราะว่าดีจีมากระทืบพวกกูอีกตายสี่คนนี้
อาตี เอางี้
ไม่ตายแล้วมีพี่มาดีอยู่กองทัพอะกับกองทัพเลย
กอง
ไอ้เหี้ย
ผมว่า
บนรถ สิบแปดคนอะมาดีอะคนเดียว
กองขี้หรือเปล่าถ้าอยู่ถ้ามาตอนเนี้ย ใจเกาะสิบตัวไม่ได้ช่วยเฮียถ้ามึงโดนขี้อ่ะ
มีการเจอไม้อุ้ยไม้ไม้ไม้
อุ้ยไม้ไม้ อุ้ยไม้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 
พอฆ่าได้บอกดีซ้อมแล้วด้วยไอ้เหี้ย
ซ้อมมาจริงซ้อมมาจริง
เย้เย้สุดใหม่อ่ะแบบอันนี้ฝึกมาใหม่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 
จริงจริง ของของใหม่ของดีเลยอ่ะ
อยู่ข้างล่างได้เปรียบ
กดง่ายป่ะกดง่ายป่ะ
แต่ข้างบนเป็นไม้ก็ง่อมเหมือนกันนะ
บอกกูดิกดอะไรบ้างวันนี้บอกกูดิ
ไม่ได้พี่
ได้
เดี๋ยวสุดสุดสุด
มีความลับนะมึง
สุดกรรมตระกูลเลย
อ่าเฮียนี่มีความลับเนี่ย
ไม่ทำไปส่งจีมันเป็นเหี้ยอะไรวะ ไม่ทำไปส่งจีมาจะช่วยมั้ยเลย
ในพวกมันปะ
ไอ้บอสบอกมันจะไปอีกสามสามวันสี่คืนปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ในพวกมันปะ
ไม่ใช่หรอ
แท็กน้ำเงินไอ้ดำดำเหลืองน้ำเงินอะ
เหี้ยนานชิบหายไปจะมา
มันเป็นฤดูหนาวที่ไม่มีเธอ
หลังเหมืองหลังเหมือง ดีๆหลังเหมืองเยอะมาก
มึงจะมาได้ยังฮะ
ๆโอ้โหมันกำลังจะมาหาเราเส้นทางมันอะพี่
ใจเย็นดิกูกำลังไปเนี่ยไอ้เหี้ย
เร็ว
ไอ้จุดที่เพื่อนโดนอุ้มไปอ่ะมันอยู่ตรงนั้นแน่เลย ไม่ได้ยกกองทัพมาหาเราแล้วนะ ชัวร์ ฟันธง
ๆบอกดาวที่ ที่ไม่มีเธอ
แค่เป็นในหนังคือเราอยู่อยู่ตรงนี้เราพร้อมตายนะ แบบมันจะมี sniper แบบอยู่ตามเขาอะไรเงี้ย
แต่ผมคิดซ้อนแผนไปละ
หนักแล้วหนักแล้ว
เรามีบาเลต้าเอ้ยบาเลตอะหลังหลังมัน
ปืนพกเปล่าปืนพกเปล่า
เรามีบาเลตอยู่หลังมันอีกทีนึงไง
ขาขาดเกินเกินแล้วเราอ่ะเนี่ย
ธรรมดาครับผมนิดนึงครับผม
เหี้ยปักที่อะไรเยอะแยะวะ
ดากาพิมพ์มาละปัดทำเฮียอะไรสัตว์กาพิมพ์บ้ากาพิมพ์บ้าผู้หญิงพิมพ์ไม่ได้บอกอะปัดทำเฮียอะไรไว้สัตว์อะไรอะไรอะไร
เรียกมาดูมาดูเถื่อนไปเลย
มันอยู่ทางตลาดมันมาข้างหลังเราละเฮ้ยข้างหลังเราละมันอยู่หลังเราละ
ทางสัตว์ลายหิวข้าวญี่ปุ่นเหรอพิมพ์พิมพ์ดิแจ็คหิวข้าวญี่ปุ่นเหรอครับอยากกินญี่ปุ่นเหรอ
อืมพี่มาดีแต่ผมทำตามคุณทำเฮียอะไร
ก็มันเท่อะพี่เท่อะ
ไอ้แล้วมันโดนโรเบิร์ตมาเนี่ยโรเบิร์ตไว้ทรงผมดำตั้งนานแล้วไอ้อะ
เออแล้วทำตามผมไหมอะ
โอ้โหกูไว้ตั้งแต่สี่ปีที่แล้วอะแจ็ค
ผมไว้แต่ล็อกสตาร์ไม่เปิด
โอ้
โอ้
สี่ปีที่แล้ว
อ่ะกูไว้ตั้งแต่กูเกิดอะ
กูไว้ตั้งแต่กูเกิด
อะ
ไอ้เหี้ย
เออเกิดว่าผมผมก็ดำอยู่แล้ว
แต่กูผมน้ำตาลเลยชีวิตจริงอะกูลูกครึ่งไง
เหี้ยลูกครึ่ง U U A นะ
ยู เค ยู เค อ้าว
เอา
ไอ้เฮียบอลไม่มาเขามาไหมวะ
ก็มาดูนี่เปล่าเขาอาจจะพาปลามาเห็นไม่เคยเห็นอันนี้
แปลกๆละแปลกๆละ
มันเริ่มมีกลิ่นละถ้าเขามาทีหลังอะถ้าเขามาทีหลังอะไม่น่าสงสัยไปแต่เขามาก่อนเนี่ย
ลุงทอมมาได้ไงนี่
I don't want no problem.
เฮ้ยกูบินไอ้สัตว์
Me professional. Make you shake your cat. Thank you.
ปิดเลยปิดจริงมันบิ้วต้องขับรถ
กูไม่ได้บินธรรมดากูบินหายไปแล้วกูหายไปจากทวิตเลยนะไอ้สัตว์
กูด้วยไอ้สัตว์
กูครั้งเดียวแล้วนะไอ้เหี้ย
แจ็คกี้ครับแจ็คกี้ครับ
ว่าไงครับ
วันนั้นแจ็คกี้ได้แทงน้องพลอยที่เลเวลหรือเปล่าครับ
ไม่ได้แทงครับ
ตะโกนนี่ตะโกนนี่
อ่ะฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ไม่ได้แทงครับ
แจ็คกี้ไม่ได้แทงจริงๆหรอครับ
ใช่ครับใครไปบอกครับเนี่ยแทงคนไหนเอ่ย
แทงน้องที่อยู่ในแก๊งสกอตเนี่ยแหละครับ ที่เลเบลอะครับวันนั้น
ใช่เหรอผมแทงเหรอใช่เหรอพี่อาติ
พี่ไม่รู้พี่ง่วง
อ้าวแล้ววันนั้นใครอยู่บ้างวะ ผมแทงใครวะวันนั้นละน้าผมแทงใครอะ
ไอ้กูไม่อยู่
ไอ้เชี่ยมาดีก็ไม่ได้อยู่หรอกกูแทงใครวะแจ็คแจ็คกูแทงใครวะ
มันอยู่กันอย่างเยอะอ่ะ ไอ้แทงเนี่ยไอ้แทงก็ไม่รู้ ตอนใครแทงก็ไม่รู้
เอาแล้ว ทำไมไม่มาคุยตั้งนานนะครับตั้งนานทำไมถึงไม่มาคุยทำไมเพิ่งมาคุยวันนี้อะ
ผ่านจะเป็นอาทิตย์ละ
ใช่อาทิตย์เหรอคะ
หมายถึงใกล้แล้วครับ
กี่วันครับกี่วันกี่วัน
มันหลายวันละ
ใช่ใช่หลายวันเหรอคะ
เสียงเริ่มแข็งแล้ว
ก็ไม่ใช่เมื่อวานแล้วก็ไม่ใช่เมื่อวานซืนนะครับ
อันนี้อันนี้คุณคุณยอมรับว่าคุณแทงแล้วใช่ป่ะคะ
ไม่ได้แทงครับ ผมไม่รู้เลยว่าวันไหน
แล้วคุณแล้วคุณแล้วคุณรู้วันได้ไงครับ
ก็เห็นเนี่ยครับผมอยู่ในเรเบลกันอะ
ก็ใส่สูตรเปล่าวะตอนที่โดนแทงอ่ะ
ใส่ค่ะใส่ใส่สูตรสก๊อตค่ะน้องใส่
ถ้าแจ็คแทงก็น่าจะรู้ใช่ป่ะแจ็คมึงไม่ได้แทงนี่ใช่ป่ะ
เออ ไม่ครับไม่ได้แทงไม่รู้ไม่รู้ว่าแทงหรือเปล่านะลืมแล้วเหมือนกันครับ อาจจะไม่ไม่ได้ค่อยแบบไม่ได้อยู่ในในแบบ ใน list ที่ต้องการในนี่ด้วย ไม่ได้อยู่ในสายตาอะไรเงี้ยครับเอาตรงๆอ่ะ
ใช่เหรอคะเห็นบ๊อบมาเห็น บ๊อบมาเล่าให้ฟังว่า ลุงก็บอกนะครับว่าแจ็คกี้แทง เอฟ ซี
อ่ะถ้าลุงบอกก็แทงก็ได้ครับอ่ะ
ไอ้บ๊อบบอกว่าลุงบอกแทง เอส ซี
เออลุงเป็นคนบอกผมหน้าตู้อ่ะมีคนได้ยินหมดอ่ะ
แล้ว มึงก็กลายเป็นเด็กขี้ฟ้องเลยว่างั้น
ใช่ครับผมขี้ฟ้อง
ควายเฮียสู้ไม่ได้เฮียเรียกเขามาเพิ่มเพราะงั้น
ไม่ไม่ไม่แล้วเสียงพลอยใสเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นไร
เสียงแข็งได้เลยนะครับ
แต่พลอยแต่พลอยก็แค่อยากรู้ครับว่าแทงเรื่องอะไรแทงเพราะอะไร
แต่เสียงรู้สึกว่าไม่ค่อยเข้าหูว่าเท่าไหร่นะบอกไว้ก่อน
อาจจะไม่เข้าหัวตีมั้งคะ
เราไม่ใช่เต๋อเรา
แจ๊ค
ตีต้องต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่เข้าหู
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แล้วอันนี้คือจะเอาอะไรครับ ถ้าผมเป็นคนแทงอะ
อยากถามค่ะว่าแทงเพราะอะไรคะ
ไม่รู้ครับ
สามล้าน
ไม่มีเหตุผล
เอาไปไงเงินสามล้านแท็กสามพัน
คือแทงคนโดยที่ไม่มีเหตุผลเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
งั้นก็ เอส ซี ขอเข้าร่วมศึกนี้ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับพี่
ไม่มีเหตุผลเหมือนกันครับ
บ๊อบมันบอกว่าจะ
ตามนั้นนะครับ
อ่าพี่
คุยใช่ป่ะ
คุยอยู่ครับพี่เสร็จแล้วล่ะ
โอเคโอเค
รีบไปเลยเด็กขี้ฟ้องเร็ว
อ่ะพี่
จับมือกันไว้แน่นๆนะครับ
ครับเดี๋ยวจะกอดคอกันแน่นๆเลยครับ
ใช่เดี๋ยวไปฮันนีมูนอะจะจะมือไปฮันนีมูน
แค่แค่กู
ต้องกลัวปะวะอันนี้คือต้องกลัวปะวะ ไม่เห็นต้องกลัวเลย มันก็เล่นบ้านไม่ได้อยู่ดีอะไอ้เหี้ย
เออไม่ได้เก่งอ่ะเก่งแค่บ้านแต่ก็
ถ้ามึงไม่มีบ้านมันก็หมาตัวหนึ่งอะบ้าไอ้เหี้ย
เออ หมาข้างถนนนะ
เราไปชมไป
ให้เปิดซับโหมดอะเปิดทำไมครับปิดไปเลย
ก่อนเลย
มันเราเราเล่นกันไม่มีดราม่าแล้วไม่ต้องเปิดซับโหมดไม่จำเป็นเลยเลยซับโหมดนะ
เอ่อซิกซิกเสาร์อาทิตย์ครับ
เจอกันที่เดี๋ยวประชุมหน่อย ที่โกดังเลย
โกดังหนามบินนะ
ด่วนเลยมึงปล่อยทุกเคสเลยแล้วมาประชุมเลย
โกดังหนามบิน
ทุกคนไปรวมโกดังสนามบินครับ
เขาบอกเอ้าก็ผมอยากแทงเอ้าผมบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจก็ผมไม่มีเหตุผลอะไรผมบอกว่าเหตุผลอะไรอะ ใช่ปะล่ะคนแทงว้าว
เออแต่ยาวดีจีมาเข้าบ้านได้ด้วยเหรอ มาตี
อะไร
มาตีอ่ะ
ไป
บ้า
มันมาเข้าเป็นกลุ่มเลยอะ
สงสัยไม่เข็ด
ไม่พูดนะ
สงสัยไม่เข็ดแน่ เออแต่หนึ่งหนึ่งเขาไม่กล้าชนกับเรานะถ้าไม่มีดีจีอ่ะ รู้มืออยู่แล้วจริงๆเขาก็ไม่น่าห้าวนะเว้ยจริงๆอ่ะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ไหวกับเราอ่ะ ใช่ปะล่ะ
ธรรมดา แก๊งเขาเข้าออกเลยช่วงเนี้ย
เออ
เฮ้ย เงินแดงมีอยู่ห้าสิบล้านนะแต่ก่อนอะ
เฮ้ยเฮียโมโหมันอุ้มอยู่ตัวนึงว่ะ แบบมีบัตรประกันสามใบอ่ะ
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยเหรอ
เอาเลยเอาเลยมาเอามาไล่ลากก็ลากไปเลยปล่อยเลยเราแค่คุยนี่เฉย
ให้ไปให้ไม่ให้มันลากไปก็ได้เรา
เจ เคมันรู้อยู่แล้ว
ถ้าตัวไหนแบบบัตรประกันใบเดียวก็ปล่อยไปก่อนเราให้มันคุย เอ้ยแต่ว่าให้มันดึงเคสไปก็ได้นะ แต่ผมสั่งปล่อยไปแล้วเด็
กูพิมพ์มาลากไปลากไปให้มันดึงเคสไว้
พูดในวอลก็ได้นะ
ใครที่อุ้มอุ้มไม่มีบัตรประกันนะครับหรือบัตรประกันเยอะๆลากไปก่อนนะส่วนที่บัตรประกันคนไอใบเดียวอ่ะปล่อยเคสเลยครับแล้วมาประชุม
กูว่าแล้ว
สัตว์เลยแล้วกูแดงเลยเฮีย อุ้ยเฮียอย่างกับหนัง อืม เอาอีกคนไหมอะไร
กูไม่ได้ลง
ดีครับ
ขับรถน้ำมันหมดเลยเนี่ย
ได้ปล่อยเลย เคสที่มันมีบัตรแค่ใบ
เดี๋ยวครับน้อง
เชื่อฟังเว้ยฟังไว้ก่อนเว้ย
อะไรวะ
อย่าให้พวกมันฟัง
มีเหี้ยจะพูดใช่ไหม ซิกซิกไปเรียกมอคโคอยู่ปะล่ะสาวทิศไปเอา
ก็อยู่ก็อยู่
พี่ตีสวัสดีนะ
เพิ่มมาคนหนึ่ง
ครับ